สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับ วันนี้พอดีได้ชุดลดน้ำหนักไกของ Glock มาใหม่นะครับ จะเป็นสองตัวนี้นะครับ นี่เลยนะ เห็นไหมเอ่ย โอเค นี่นะครับ Ghost นะครับ มาด้วยกันนะครับ สองตัวนี้มาด้วยกันนะครับ มี connector สามจุดห้า ปอนด์ แล้วก็ชุดสปริงนะครับ สปริงเข็มแทงชนวน สปริงสมอ แล้วก็สปริงคืนไกนะครับ โดยสปริงเข็มเนี่ยให้มาสองตัวด้วยกันนะครับ น้ำหนักหกปอนด์ แล้วก็สี่ปอนด์นะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้งานเอานะครับ ส่วนสปริงคืนไกเนี่ยก็จะใช้ได้ตั้งแต่ Gen หนึ่งถึง Gen สี่นะครับ ส่วน Gen ห้าเนี่ยก็ไม่ต้องใส่สปริงคืนไกนะครับ ก็ใส่แค่สามชิ้นพอนะครับ ก็คือสปริงสมอแล้วก็สปริงเข็มแทงชนวนนะครับ หรือว่าท่านอื่นอยากจะได้สปริงคืนไกสั้นๆ ก็ลองหายี่ห้ออื่นมาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Wolf หรือของ Taran หรือของ Emantech นะครับ ลองดูครับ โอเค จริงๆมันจะมาแบบนี้ อ่า จะมาเป็นแบบนี้ครับ ใส่ซองมาด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเปลี่ยนชุดนี้นะครับ กับ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ Gen ห้า ครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ ไม่มีแมกกาซีนครับ กดสไลด์ครับ ลั่นไกออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดกันนะครับ โดยที่เราจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามันจะนิ่มขนาดไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูดูไกก่อนละกันครับ มันจะมีวอลนะครับ ก็มันจะมีจังหวะนิดนึงตรงที่สะพานไกไปดันสมอปลดล็อกนะครับ มันจะรู้สึกตะขุกตะขักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้ตรงช่องนี้นี่นะครับ เห็นไหมโอเค พอเรามาถึงวอลแล้วก็กำลังจะกดสมอนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามา แล้วก็เติมน้ำหนักเข้ามาคืนไกก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มถอดกัน ผมจะถอดชุดบนก่อนละกันครับ นี่นะครับ มันจะมีสองตัวนะครับ เป็นสีดำนะครับ สีดำหมดเลยนะครับ เพื่อให้ดูง่ายนะครับ ดูง่ายต่อ การเปลี่ยนนะครับ จะไม่ได้ซ้ำของเดิม ผมก็จะ ผม มันจะรู้สึกว่าตัว ตัวสี่ปอนด์จะยาวกว่านะครับ แล้วก็จะบางกว่านิดนึงนะ ถ้าใครมองออกนะครับ หรือไม่เราก็เช็คด้วยการ กดเอานะครับ มันก็จะรู้สึกได้เลย อ่า อันนี้นิ่มกว่านะครับ ของหกปอนด์เก็บไว้ก่อน ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยครับ เก็บเสร็จแล้ว โอเคครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็เราไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ สปริงคืนไกนะครับ มันเป็นของ Gen สี่ นะครับ Gen ห้า ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะใช้สปริงคืนไกของ Gen ห้า ก็ลองหาซื้อแบบแยกมาดูนะครับ อ่ะโอเค ปืนปลอดภัยนะครับ เช็คก่อน ไม่มีลูกไม่มีแม็กนะครับ ปลดสไลด์ โอเค เราจะลั่นไกให้ดูนะครับ มีวอลนิดนึงนะครับ อ่า ลื่นมากเลยนะครับ โอ้โห เบาโคตร รอบหนึ่งนะครับ ผมไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ แต่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ เท่าที่เห็นก็ราวๆสามปอนด์นะครับ โอเค ดู ลองลองคืนไกบ้างนะครับ คืนไกก็เหมือนเดิม แต่มันก็ซ้ำได้เร็วขึ้น อืม ลื่นแล้วก็เบาขึ้น แล้วก็หลุดคมขึ้นนะครับ โอเคครับ ใครอยากลองก็ไปหากันดูนะครับ ชุด Ultimate นะครับ ชุด Ultimate นะครับ อืม จริงๆมีชุดเอทด้วยนะครับ ชุดเอทนี่คือจะลดเยอะมากเลยนะครับ ถ้าใส่ชุดเอทครบๆนี่ก็น่าจะไกลเหลือประมาณ สองปอนด์เลยนะครับ อ่า แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมความปลอดภัยด้วยนะครับ หรือใครจะเอาชุดเอทผสมกับยี่ห้ออื่นก็ลองดูนะครับ ตามทุนทรัพย์ของท่านเลย ผมว่าเร็วๆนี้ผมว่าน่าจะลองยี่ห้ออื่นดูบ้างนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวชุดลดน้ำหนักไก Ghost แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ